คุณแบนแล้วทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือดทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือด ข้าเป็นฝ่ายเลือกเหลืออีกสิบวินาที อยู่คอมเล่นด้วยได้ไหมครับเล่นได้เล่นได้คอมเล่นแหล่งไดมอนต์ขึ้นไปเล่นได้หมดแต่ว่าแรล่งไดมอนต้องมีคนมาเชื่อมนิดหนึ่งไม่งั้นมันกดเล่นไม่ได้ผมเล่นชิวๆนะผมไม่ได้ไป็นซีเรียสมากแต่ว่าผมเล่นแต่แรงอะ ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと全てを切るまでじゃ。

これが神の望んだ興行だとでもいう。

You have defeated an enemy, an ally has been defeated. You have been defeated. Oh, my dad, who told me? Enemy ultimate enemy double kill.

ต้องยัดให้มันตายไปเลยไม่งั้นมันแปลงรางแล้วมันดูดเลือไปแล้วมันฟัน

<laughs> เฮออ้ยตลกลงไม่ตายผมผมมาเก็บหมด

มันแปไงข้างหลังหมดเลยเฮ้ยมันโดนยิงอัตติจชีบเลยไป すべての戦いを片付けてみせようかんほきのせいはきにとともに孤独をもたらし何年も行くとらに行くに行くきにくときに行くに行くときに行くとゃに行 โอ้ oh, ไม่เดินนขทางนันได้ป้อมจะไปเราจะแพ้บอล ロな心があると韓国のせいに体ほど乗っ取られてしまうぞ神を力を韓国の,のせいのために人々はこうしよう 望んだ工業だとでも言うのでは

เสอสั Hands ่นต้่ก็อนะสวยเว้นึ่งได้อยู่ม้าหมดแล้ว

ชนะเฉยผมได้ MVP ด้วยว่ะ ตายเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ตายไปเจ็ดตัวเลยแก๊กมาดึงดีช่วงท้ายๆแต่วอลคานมันเล่นดีอยู่นะ